สวัสดีค่ะ ชาวเน็ตจับโป๊ะอีกแล้วล่ะค่ะ สาววัย สิบแปด แจ้งความแรปเปอร์หลอก สรุปแล้วคือยังไงค่ะ
And love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
สืบเนื่องจากกรณีที่สาวรายหนึ่งในวัย สิบแปด ปีออกมาแฉหนุ่มแรปเปอร์ชื่อดัง สี่ร้อย ล้านวิว ที่ถูกสาวแรปเปอร์ทักหาจนเจอแรปเปอร์และให้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกัน โดยแฟนสาวอ้างว่าเลิกกับนักร้องแล้วอยากมีคนช่วยดูแลแทนเรื่องอาหาร ยา จัดการเรื่องภายในบ้านที่ขอนแก่น ให้ค่าตอบแทนวันละ หนึ่งพัน บาท เลือกคนที่เป็นแฟนคลับชื่นชอบในตัวนักร้องอยู่แล้ว เพราะอยากได้คนที่ไว้ใจ เนื่องจากเป็นที่ส่วนตัวและความลับเรื่องเพลง ต่อมาจึงทักถามว่าใส่ชุดเซ็กซี่เวลาอยู่ในบ้านด้วยกัน และนึกถึงขั้นนั้นได้หรือไม่ จากนั้นค่ะก็ได้มีเรื่องราวที่ถูกสงสัยถึงสาววัย สิบแปด ปีจากโลกออนไลน์จำนวนมากค่ะ รวมไปถึงบางส่วนที่ออกมาปกป้องแรปเปอร์ บอกว่าเรื่องราวนี้ทั้งสองฝ่ายต่างคนก็ต่างมีความคิด เพราะสาววัย สิบแปด ยินยอมไปหาเองค่ะ
Echoing around these walls, fighting to
และล่าสุดค่ะก็ได้มีข้อสงสัยในตัวเธออีกว่า อันนี้คือถามนะคะ ถ้าน้องต้องการจะทำงานจริงๆ อยากทำงานจริงๆ ถ้าวันแรกที่ไปละไม่ใช่ น้องอยู่ทำไมให้เขาเอาตั้งสามรอบ ทำไมไม่ออกมาแจ้งความตั้งแต่รอบแรก แฮชแท็ก อันนี้ถามเพราะต้องการการชัดเจนนะคะ โดยสาววัย สิบแปด ก็ได้ตอบว่าสตูลขอนแก่นมาคนเดียวอีก คนเราทำไรมันต้องคิดรอบคอบสิคะ ไหนจะกลัวเขาส่งคนมากระทืบอีก โดนไปหลายรายแล้วเนอะ โดยเจ้าของโพสต์ที่เป็นสาวในวัย สิบแปด นี้ก็ได้ออกมาชี้แจงอีกครั้ง หลังจากออกมาเตือนทุกคน โดยอ้างว่าตนนั้นเป็นแฟนคลับมาก่อน จึงรู้เรื่องดี พอออกมาเตือนกลับโดนทัวร์ลง และเตือนชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์หาว่าเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงประเภทนั้น พร้อมทั้งบอกว่าเรื่องนี้แม่รู้อีกด้วยค่ะ
Them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number.